สวัสดีเอฟซีทุกๆ ท่านทุกๆ คนเด้อ ฮานอยผ่านพ้นไปแล้วเนาะ วันที่ 17 เนาะพี่น้องเนาะ มีแตกเนาะพี่น้อง เนี่ยเนาะ มีแตก มีแตก แตกตรงๆ น้อยหนึ่ง 94 94 นี่ได้สองเด้งเลยพี่น้องเด้อ ได้ 29 นำ เฉพาะกิจก็แตก วิ่งรูด 9 ไอ้ VIP ก็แตกตรง ไอ้พิเศษก็แตกตรงๆ 94 พี่น้อง ลืม แตกตรงๆ เลย แตกได้สองเด้งพี่น้องเอ้ย เด็กผู้ใดเข้ามาพิเศษกะได้สองเด้ง 29 กับ 94 เนาะพี่น้องเนาะ ขอโทษขออภัย เอาผิดๆ ถืกๆ ดีใจ ดีใจ ดีใจนำเอฟซี กะปกติหลับพี่น้องเอ้ย บ่ทำงานปกติ จักเขาเป็นหยังเขาบ่ทำงานมื้อนี้ แต่ว่าก็มาอยู่ VIP ก็ได้น้อย ก็รูดติดอีกเนาะพี่น้องเนาะ รูดได้ 20 รูด 6 รูด 2 ติดรูด 2 เนาะพี่น้องเนาะ ติดวิ่งรูด 2 ก่อนอื่นก่อนสิเบิ่งของวันที่ 18 เด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้เด้อ ก็บอกขอบบุญขอบคุณเอฟซี ผู้เข้ามาใหม่หรือผู้เก่าก็ได้ละ กดติดตามไว้เด้อ เพื่อสิบ่ได้ผิดพลาดแต่ปู่ปล่อยไป ก็ขอบคุณเอฟซีทั้งกรุงเทพฯ ผู้เข้ามาใหม่ก็คือเอฟซีนงนุช ขอโทษขออภัยเด้อที่เอาชื่อออกอากาศ เอฟซีเข้ามาใหม่ เขาที่เข้ามาใหม่เนาะ ขอบบุญขอบคุณที่ทำ <coughs> บุญ ค่าสมุดปากกามาซอยปู่เด้อ ให้บุญส่วนนั้นกลับไปหาเอฟซีนงนุชหลายหลายร้อยเท่าพันเท่าเด้อ ก็เอฟซีหนึ่งก็น่าสิเป็นดวงจันทร์นั่นล่ะ ขอบบุญขอบคุณคือกันที่ทำสร้างน้ำทำบุญมากับปู่ ค่าสมุดปากกาเนาะ ค่าหัวคิดหัวเขียน ค่าหัวคิด ค่าคิดค่าเขียนของปู่เนาะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ติดตามปู่ไปเรื่อยๆ กะหยอดกระปุกไว้พี่น้องเอ้ย ได้สามน้อยมื้อนี้ ถ้าผู้ใดเข้าได้กะไปได้เนาะ ไอ้ดวงจันทร์เอ้ย อยากฮู้จักว่าที่บ้านที่อยู่อยู่ไสกะโทรมาหาปู่มาบอกปู่แหน่เด้อ ว่าอยู่ไสจั่งใดปู่ได้อยากฮู้จัก อยากฮู้จักว่าคนก็ว่าจิตใจดีลูกศิษย์ที่ว่าบ่ลืมครูบาอาจารย์นี่ อยากฮู้จักที่อยู่ที่อาศัยเท่านั้นละ บ้านพักเกิดหิวแห่งหนตำบลใดแค่นั้นละ บ่อยากฮู้จักหยังหลายดอก ให้โทรมาบอกแหน่ ขอบคุณขอบคุณหลายๆ ที่ซอยค่าสมุดปากกาเนาะ ทั้งดวงจันทร์ทั้งเอฟซีนงนุชนั่นล่ะ ที่อยู่เอฟซีนงนุชฮู้จักอยู่ว่ากรุงเทพฯ แล้ว แต่ดวงจันทร์นี่บ่ฮู้จักว่าอยู่ไสเดี๋ยวนี้ โทรมาบอกแหน่เด้อ เบอร์โทรก็ทิ้งไว้นั่นล่ะ โทรมาบอก อยากฮู้จักที่อยู่ที่นั่นเท่านั้นล่ะ อ้าว มาเว้าหลายยายห่างของวันที่ 18 สิมาแล้ว วันที่ 17 ก็ได้สามน้อยแล้วเนาะ จักหน่อยลาวก็สิมา เดี๋ยวสิบ่ได้ลุ้น สิได้ลุ้นลาวกันเนาะ ลาวก็แตกตามๆ กันไปนั่นละ รัฐบาลก็แตกมาแล้วเด้ แต่ว่าหังอยู่สุดเต็ม อยู่สุดเต็ม แตกอยู่ 73 ตรงๆ ได้ทั้งสองเด้งเลยเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า บ่เว้าหลายยายห่าง บ่เว้าส่งฮานอย บ่เว้ารัฐบาล เอามาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ วันที่ 18 เข้ามาเบิ่ง เข้ามาเชียร์ มาแชร์ เชียร์บอกต่อๆ กันไป ผู้ใดเข้ามาติดตามกะให้ร่ำๆ รวยๆ กันหมดทุกคู่ทุกคนเด้อ ร่ำรวยกันหมดทุกคน ฮานอยไปได้ ฮานอยไปได้ เก็บใส่กระปุกไว้ กำไรอิหยังได้มากก็ได้ ปีใหม่ออกป้ายแดง มาคนละคันละคัน ขับมาหาปู่อยู่วัดพี้เด้อ เอฟซีทุกคู่ทุกคน เอามาเบิ่ง มาเบิ่งวันที่ 18 บาดนี้ แชร์บอกกันหลายๆ เด้อ เอฟซีเด้อ หมู่พวกที่ไสก็ได้ เอามาเบิ่ง เอาหลายยายห่างมันสิไปโดนเนาะ สิบ่ทันลาว ลาวสิมาก่อน ฮานอยวันที่ 18 มีนาคม 66 พี่น้อง มาแล้ว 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 ฮานอย 18 มาแล้ว จับคู่เลย เฉพาะกิจ ผู้ใดหาเข้าช่องเฉพาะกิจบ่ได้ก็ฟ้าวหาเข้าหาเด้อ เฉพาะกิจมันบ่ค่อยหลุดปานใด มาได้ตลอด จับคู่ 17 17 70 70 90 90 78 78 78 78 98 98 98 98 แล้วก็ 85 85 85 6 67 67 67 ก็วิ่ง วิ่งรูดเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมรูดเด้อ วิ่งเด้อ รูด เผลอๆ ได้สองเด้งพุ้นได้รูด แต่เก่า บ่ค่อยผิดพลาดเท่าใดดอก วิ่ง 17 17 วิ่ง แมวน้อยก็มานอนให้กำลังใจซุมื้อซุมื้อ เอาโชคมาส่งหลวงพ่อแมวหลายพี่น้องเอ้ย แมวยัง 15 ตัวเด้อนี่ ตายไปแล้วตัวหนึ่ง สงสัยไปกินอาหารเป็นพิษ มันออกไปข้างนอก แมวผู้เลยสูญไปแล้วตัวหนึ่ง วิ่ง 17 กลมเด่น 17 รูดเด้อพี่น้องเด้อ รูดเลย คันวิ่งนี่ให้รูดทุกตัว ทุกหน่วย ทุกคู่ รอง 98 ตัววิ่งกับตัวรองให้สิหนักๆ แน่ ตัวธรรมดาตัวกันกะไปได้คือกัน ไปได้หมดทุกตัวนั่นล่ะพี่น้อง ไปได้หมดทุกตัวในกลุ่มนี่ แต่ละน้อย พิเศษนี่ พิเศษได้สองเด้งสามเด้งพุ้นเด้อ พิเศษเที่ยวนี้ แตกตรงๆ นำ ได้อีกสองเด้ง ได้สามเด้งพุ้น พิเศษ พิเศษ เท่านั้นพอสิได้เบิ่งลาวกันต่อพี่น้องเนาะ รวยลาวกันต่อ เดี๋ยวก็ลาวมาแล้ว พิเศษจับคู่ ลืมเขียนบ่ทันครบ จับคู่ 40 40 30 30 02 02 0 02 กับ 0 07 07 07 34 34 34 90 90 94 วิ่ง วิ่ง 40 วิ่ง 40 40 วิ่ง กลมเด่น 40 เน้น 40 รอง 34 ปกติ ปกติ 05 05 05 29 29 82 82 30 30 30 34 34 39 39 39 23 23 วิ่ง วิ่ง 05 05 05 05 กลมเด่น 05 รอง 34 รอง 34 รอง 34 VIP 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 จับคู่ 01 69 69 59 59 59 84 84 84 16 16 45 46 46 วิ่ง วิ่ง 01 01 วิ่ง กลมเด่น 01 01 รอง 16 063 091 1 7 7 5 8 ปู่ขุน อ้าว แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้ พี่น้องเอฟซี ผู้เก่าผู้ใหม่ ไผเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อ กดติดตามไว้ กดกระดิ่งติดตามไว้เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องผู้เข้ามาใหม่ ผู้เก่าผู้ใหม่ก็ขอบคุณที่ติดตาม ที่ให้แรงใจแรงเชียร์ของปู่ขุน ช่อง 16 พารวย channel กับช่องตาขุนพารวย ตลอดเนาะ มื้อนี้ก็สมหวังอยู่ดอก ได้สามน้อย มีสองเด้งสามเด้งพุ้น น้อยพิเศษเนาะพี่น้องเนาะ เอฟซีทุกคู่ทุกคน ผู้ใดโชคผู้ใดหมานกะเหลือค่ากับข้าวกับน้ำกะหยอดกระปุกไว้เด้อ ฮอดปี 67 ก็จั่งมานับกัน เอาป้ายแดง ถอยป้ายแดงออกมา ผู้ใดบ่ซื้อเงินสดก็เอาอยู่นี่ล่ะ ส่งงวด ผ่านอยู่ดอก เอานำปู่นี่ เอาฮานอยของปู่นี่ล่ะไปส่งงวดมัน ออกมาก็ได้ ขอบบุญขอบคุณที่ค้ำจุนที่นำเชียร์นำแชร์กันเด้อทุกผู้ทุกคน ผู้ทำบุญทำกุศลนำปู่มาก็ให้ร่ำๆรวยๆ รวยยิ่งๆขึ้นไป 10 เท่า 100 เท่า บ่เอา 10 เท่า เอา 1,000 เท่าที่ทำบุญมาเด้อ ทำทุกมื้อ รวยทุกมื้อ บุญได้คู่มื้อเนาะพี่น้องเนาะ บุญทำแล้วได้เลย ได้ตามกันไปเลยเนาะ คือจั่งดวงจันทร์ก็ได้บุญคู่มื้อ ลาว มื้อใดก็ มื้อใดบ่สมบูรณ์ก็บ่เป็นหยัง ก็บ่ว่ากันเนาะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ที่ส่ง <coughs> ค่าสมุดปากกามาให้ปู่ทำบุญนำกันเนาะ เอาฮานอยมื้อนี้บ่เว้าหลาย ลาวสิมาแล้วพี่น้อง ฮานอยเฉพาะกิจเนาะ จับคู่กัน 17 70 90 78 98 85 67 วิ่ง 17 กลมเด่น 17 วิ่งรูดเด้อ ให้รูดเด้อพี่น้องเด้อ รอง 98 พิเศษ จับคู่ 40 30 02 07 34 90 94 วิ่ง 40 รูด 40 รอง 34 ปกติ 05 29 82 30 34 39 23 วิ่ง 05 กลมเน้นกลมเด่น 05 รอง 34 VIP 01 6 69 59 84 16 45 46 วิ่ง 0 กับ 1 พี่น้องรูด กลมเด่นกับ 01 รองกับ 16 เอาแคปหน้าจอเด้อ แคปหน้าจอเด้อ FC เด้อ FC ทุกผู้ทุกคน โชคดี นอนหลับฝันดีเด้อ มื้อนี้เด้อ เบิ่งลาวซะเกินจังนอน ผ่านลาวไปซะเกิน FC ทุกคน ร่ำๆ รวยๆ เด้อ เงินนองทองไหล บ่ว่า FC เก่า FC ใหม่ ผู้ใดที่เข้ามาติดตามช่องของปู่ขุน ให้ FC ร่ำๆ รวยๆ ในครอบครัว ทุกผู้ทุกคน ผู้ใดค้าได้ขายกะรวยยิ่งๆ ขึ้นไป ผู้ใดทำการทำงานกะตำแหน่งขยับขยับขึ้นไป เงินเดือนขยับขยับขึ้นไปเด้อ ผู้ค้าผู้ขาย ผู้ทำกิจการอีหยังกะ ให้ลูกค้าลูกขายแน่นอั่ง เงินร่องทองไหลเข้าในบ้านในเฮือน ทุกผู้ทุกคนเด้อ FC เด้อ สำหรับมื้อนี้ สวัสดี